ช้างป่าเรียกตัว ช้างบ้านเรียกเชือก ช้างเผือกเรียกช้าง สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้วันที่ 23 กันยายน 2566 แอดมินก็ขึ้นเขาเองบ้าง เพื่อพักผ่อนหย่อนใจในป่าในเขา และเข้าไปหาช้างป่าไปหาเรื่องราวมาฝากท่านผู้ชมผู้ฟัง ขอถือโอกาสแนะนำช้างป่าที่ออกมาในวันนี้ช่วงเย็นๆ คือพลายจุ๋มจิ๋ม ช้างป่าชื่อน่ารักที่เพิ่งแยกออกจากโขลง เป็นช้างป่าที่ดุและตื่นผู้คนและรถที่สัญจรไปมา พลายจุ๋มจิ๋มเป็นพลายคู่แฝดโวยวายด้วยลักษณะคล้ายๆกัน มีงาสั้นๆ แต่จุ๋มจิ๋มนั้นหางยาวกว่า มีขนาดลำตัวที่ดูโตกว่าโวยวาย พลายจุ๋มจิ๋มคงได้มาจากงาที่สั้นๆตั้งแต่เด็กๆ พอโตมางาก็ยาวได้แค่นี้ งาของพลายโวยวายกลับยาวกว่า แซงงาจุ๋มจิ๋มไปแล้ว พลายจุ๋มจิ๋มได้ชื่อมาก็เพราะงาสั้นๆ จุ๋มๆจิ๋มๆนั่นเอง วันนี้พี่จุ๋มจิ๋มออกมาพาฝนมาด้วยอย่างหนัก เรียกว่าวิ่งเข้ารถกันแทบไม่ทันเลยทีเดียว แอดมินเองก็วิ่งขึ้นรถ เพราะพลายจุ๋มจิ๋มเดินหลบเข้าไปในป่า ก็นั่งรอกันในรถ อยู่ๆต้นไม้ขนาดใหญ่ก็ล้มฟาดโครมลงมาด้านท้ายของรถ เฉียดรถแอดมินไปหน่อยหนึ่ง แค่ส่วนที่เป็นใบฟาดลงท้ายรถ ถ้าจอดก่อนหน้านั้นสัก3 เมตรคงได้ตุยกันแน่ๆ จากนั้นก็ใส่เสื้อกันฝนออกมาหาพ่อหนุ่มจุ๋มจิ๋มอีกรอบ แล้วพลายหนุ่มก็โผล่ออกมาจากป่าท่ามกลางสายฝน ด้วยคงคิดว่าไม่มีใคร แต่ปรากฏว่าพวกเรายืนตากฝนรออยู่ พลายจุ๋มจิ๋มก็ตกใจชุดกันฝนวิ่งหางชี้ร้องแปรนเข้าป่าไปไม่ออกมาอีกเลย